Crimson Fist Space Marine Chapter เป็น Space Marine Second Founding ฝ่าย Loyalist และเป็นผู้สืบทอด Gene Seed มาจาก Primarch Rogal Dorn แห่ง Imperial Fist Legion ภายหลังสงคราม Horus Heresy และการกวาดล้างพวกกบฏได้จบลง อีก เจ็ด ปีต่อมา Primarch Roboute Guilliman เห็นว่าต้นเหตุของการเกิดสงคราม Horus Heresy นั้นเกิดมาจากจำนวนของ Space Marine ที่มีมากจนเกินไป ดังนั้นเขาจึงได้เขียนกฎบัญญัติแห่ง Codex Astartes ขึ้นมา และโดยผลกระทบของ Codex Astartes ที่ Primarch แห่ง Ultramarine ได้เขียนขึ้นมานั้น มีผลทำให้ Space Marine Legion ต่างๆ ต้องแตกออกเป็น Chapter จำนวนมาก โดยแต่ละ Chapter จะมีจำนวน Space Marine ภายใน Chapter ได้ไม่เกิน หนึ่งพัน ตนเท่านั้น ด้วยเหตุนี้ส่งผลให้ Primarch Rogal Dorn แห่ง Imperial Fist จำเป็นที่จะต้องคัดเลือกผู้สืบทอดที่จะอยู่ภายใน Imperial Fist ต่อไป และสร้าง Successor ขึ้นมาใหม่ แม้ว่าตัวของดอนเองจะไม่ค่อยเห็นด้วยกับกฎที่กัลลิมานเขียนขึ้นมาก็ตาม แต่เขาเองก็ได้เห็นถึงผลกระทบเนื่องจากจำนวน Space Marine ที่มีมากจนเกินไป เขาจึงจำเป็นที่จะต้องปฏิบัติตามกฎดังกล่าว เพื่อให้กองกำลัง Space Marine นั้นควบคุมได้ง่ายขึ้น Primarch Rogal Dorn ได้แยก Space Marine ที่รอดมาจากสงครามภายใน Legion ออกเป็น สาม Chapter ซึ่งนอกจาก Imperial Fist ที่เป็น First Founding แล้วนั้น Chapter ทั้งสองที่เป็น Second Founding ได้แก่ Black Templar และ Crimson Fist โดยเหล่าสมาชิกรุ่นแรกของ Crimson Fist นั้น คือเหล่าสมาชิกของ Imperial Fist Legion ที่เพิ่งผ่านการประจำการใหม่ มีเพียงแค่ Chapter Master ของพวกเขาเท่านั้นที่เป็นระดับทหารผ่านศึก ซึ่งคือ Alexis Polak Chapter Master คนแรกของ Crimson Fist และเป็นอดีตกัปตันแห่ง company ที่ สี่ร้อยห้า ของ Imperial Fist Legion ภายหลังการก่อตั้ง Crimson Fist Chapter โดยมี Chapter Master Alexis Polak เป็นผู้นำในยุคแรก โดยเขาได้แสดงฝีมือในการต่อสู้ และภาวะความเป็นผู้นำในสนามรบนานกว่า แปดร้อย ปีตลอดช่วงอายุของเขา และเขายังได้สร้างแบบแผนและประเพณีประจำ Chapter ขึ้นมาอีกด้วย Crimson Fist ในยุคแรกนั้นเป็น Fleet Based Chapter เช่นเดียวกับ Black Templar โดยมี Battle Barge Rutilus Terranus เป็นป้อมปราการเคลื่อนที่ของพวกเขา และยังมียาน Strike Cruiser อีกจำนวนมากทำหน้าที่สนับสนุนป้อมปราการหลัก เหล่า Crimson Fist ได้สร้างชื่อเสียงจากฝีมือในการทำสงครามและความภักดีหลายต่อหลายครั้ง นั่นจึงทำให้เหล่า Crimson Fist กลายเป็นหนึ่งใน Successor Chapter ที่มีชื่อเสียงเป็นอันดับต้นๆของ Imperium of Man โดยพวกเขารับหน้าที่ดูแลระบบดาวโลกิ Sector ซึ่งตั้งอยู่ภายใน Segmentum Tempestus แต่นั่นก็ไม่ใช่หน้าที่เดียวของพวกเขา เหล่า Crimson Fist ยังทำหน้าที่ปกป้องอาณาเขตทั้งหมดของ Imperium of Man เช่นเดียวกับที่ Imperial Fist และ Black Templar ทำกัน ไม่ว่าศัตรูจะมาในรูปแบบใด เหล่า Crimson Fist ก็ยังคงภักดีและรับใช้องค์จักรพรรดิมาโดยตลอด นอกจากนั้นพวกเขายังตอบรับการระดมพลจากทั้ง Inquisitor และ Adeptus Administratum ทุกครั้ง นั่นจึงทำให้ Crimson Fist กลายเป็นไม่กี่ chapter ที่ได้รับความไว้วางใจจากทั้งสองหน่วยงาน โดยมีสงครามอยู่ครั้งหนึ่งที่เหล่า Crimson Fist ได้เป็นแนวหน้าในการทำสงคราม โดยถือเป็นสงครามที่โด่งดังครั้งหนึ่ง นั่นคือสงครามที่มีชื่อว่า Crusade of Righteous Liberation ซึ่งเป็นสงครามที่เกิดขึ้นในช่วงสหัสวรรษที่ สามสิบหก หรือที่รู้จักกันในชื่อ Age of Apostasy ในตอนนั้น Imperium of Man ได้เกิดความขัดแย้งภายในขึ้น เนื่องจากความวุ่นวายภายในและความแตกแยกครั้งใหญ่ภายในศาสนาจักรของ Adeptus Ministorum บนเทอร่า และ Warp Storm ที่ประทุขึ้นอีกครั้ง หลังจากที่ Arch Traitor อย่าง High Lord Goge Vandire ได้ถูกสังหารโดยผู้นำของกลุ่ม Daughters of the Emperor อย่าง Alexia Dominica และได้กลายเป็นกองกำลังใหม่ของ Imperium ที่รู้จักกันในชื่อ Sister of Battle ในตอนนั้น Crimson Fist Chapter พร้อมกองยานของ Imperium ก็ได้เดินทางออกไปยังระบบดาวรอบนอก เพื่อปลดปล่อยดวงดาวต่างๆ ที่ได้รับผลกระทบจาก Warp Storm นอกจากนั้นยังมีการรุกรานของ Chaos และ Xenos อีกด้วย โดยดาวดวงแรกที่พวกเขาเดินทางไปถึงคือเวลเต้ ซึ่งได้ทำให้กองกำลังของ Crimson Fist ได้เข้าปะทะกับพวกออร์คของ Orc Warlord กานาสกาที่ได้ปกครองเวลเต้อยู่ โดยในการรบครั้งนั้น Crimson Fist จำนวน สี่ company ได้เข้าร่วมในสงครามเพื่อปลดปล่อยเวลเต้ ในขณะที่กองยานที่เหลือมุ่งหน้าไปยังดาวดวงอื่น โดยการรบบนเวลเต้นั้น กองกำลัง Crimson Fist ทั้ง สี่ company ภายใต้การบัญชาการของกัปตันแซนเดรียสได้เข้าต่อสู้กับกองกำลังออร์คที่ปกครองเวลเต้ โดยได้เข้าจู่โจมเหมืองแร่ของพวกออร์คและปลดปล่อยแรงงานทาสที่เป็นมนุษย์ออกมาเป็นจำนวนมาก และได้ระดมพลจู่โจมเมืองหลวงบนดาวเวลเต้อันเป็นฐานที่มั่นของ Orc Warlord กานาสกา ซึ่งในการจู่โจมฐานที่มั่นของศัตรู กานาสกาก็พยายามต่อต้านกองกำลัง Space Marine อย่างเต็มกำลัง แต่ก็ไม่อาจจะเอาชนะกองกำลัง Crimson Fist ได้เลย และเมื่อกานาสกาตายในการต่อสู้ กองกำลังออร์คบนเวลเต้ก็แตกกลุ่ม และพากันหนีเอาตัวรอดออกจากดาวเวลเต้ทำให้สงครามปลดปล่อยเวลเต้จบลงด้วยชัยชนะของกองกำลัง Crimson Fist Chapter นอกจากเวลเต้แล้วนั้น Crimson Fist ยังได้ปลดปล่อยดวงดาวอีกกว่า แปดสิบสี่ ดวง เวลาตลอดระยะสงครามยาวนานกว่า สามร้อย ปี โดยในการรบครั้งสุดท้ายของสงคราม คือสงครามการปิดล้อมบาเรนทอลบน Excel s i w a ทู ซึ่งหลังจากการรบได้จบลง Chapter Master ของ Crimson Fist ในสมัยนั้นอย่างคอโดวา ก็ได้ประกาศว่าสงคราม Crusade of Righteous Liberation ได้จบลงอย่างเป็นทางการ แต่ตลอดระยะเวลาของการรบนั้นเหล่า Crimson Fist ไม่ได้มีการเพิ่มกำลังพลเลยแม้แต่น้อยทำให้เมื่อสงครามจบลง กองกำลัง Crimson Fist ทั้งหมดเหลือรอดกลับมาเพียงแค่ หนึ่งร้ ร้อยยี่สิบแปด ตนเท่านั้น ทำให้ภายหลังได้มีการเสริมกำลังใหม่ เหล่า Crimson Fist จึงได้ระบุว่าจำนวนของ First Company ไว้ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ตน อันเป็นตัวเลขที่ไว้ระลึกถึงสงครามในครั้งนี้ นอกจากนั้น First Company ของ Crimson Fist ยังเป็นที่รู้จักกันในชื่อ Crusade Company ที่แข็งแกร่งนำโดย Chapter Master ของพวกเขาอีกด้วย หนึ่งในข้อแตกต่างระหว่าง Crimson Fist กับ Black Templar คือเหล่า Crimson Fist นั้นยึดมั่นใน Codex Astartes ที่ค่อนข้างเข้มงวด และเมื่อสหัสวรรษที่ สี่สิบ มาถึง เหล่า Crimson Fist ก็ได้รับ Homeworld ใหม่ที่มีชื่อว่าริน ที่ตั้งอยู่ภายใน Loki Sector ให้กลายเป็น Homeworld ของพวกเขา หลังจากร่อนเร่ในอวกาศเป็น Fleet Blade Chapter มาโดยตลอด ในปีที่ เก้าร้อยแปดสิบเก้า ของสหัสวรรษที่ สี่สิบเอ็ด ได้มี Orc Warlord ตนหนึ่งที่มีชื่อว่าสนากรอดได้รวบรวมกองกำลังกลุ่มออร์ครอบๆ Loki Sector ขึ้นมาเป็นจำนวนมาก ก่อนจะเริ่มทำการ Waaagh ครั้งใหญ่ โดยอาศัยดาวอาณานิคมของมนุษย์โดยรอบเป็นฐานบัญชาการเพื่อโจมตีดาวริน การจู่โจมครั้งแรกเริ่มต้นบนดาวอาณานิคมที่มีชื่อว่า Bad Landing โดยผู้ว่าการดวงดาวได้ร้องขอความช่วยเหลือไปยังกองกำลัง Crimson Fist พวกเขาจึงได้ส่งกองกำลัง Crimson Fist Third Company ลงมาเพื่อต่อต้านกองกำลังออร์ค แต่เนื่องจากการประมาทและประเมินพวกออร์คต่ำเกินไป ทำให้กองกำลัง Crimson Fist Third Company พ่ายแพ้กลับมา แถมยังมีผู้รอดชีวิตเพียงไม่กี่ตน ซึ่งเหล่าผู้รอดชีวิตก็ได้นำข่าวที่เกิดขึ้นกลับมาแจ้งแก่ Chapter Master พีเอโดคันทอร์เขาจึงได้ออกคำสั่งระดมกำลังพลทั้งหมดของ Crimson Fist ให้มารวมตัวกันที่ริน เพื่อเตรียมตัวรับศึกกับพวกออร์คที่กำลังจะมาถึง เมื่อคลื่น Waaagh ของซานากรอฟได้มาถึงที่ริน ในตอนนั้นระบบป้องกันดวงดาวทั้งหมดก็ได้ถูกนำมาใช้ในการป้องกันดาวหลัก แม้ว่าระบบป้องกันดวงดาวจะสามารถต้านทานฝูงออร์คระลอกแรกไว้ได้ แต่ก็เกิดเรื่องที่ไม่คาดฝันขึ้น เมื่อเกิดข้อผิดพลาดระหว่างการต่อสู้ เมื่อระบบขีปนาวุธเกิดยิงพลาด แทนที่จะยิงเข้าใส่กองกำลังพวกออร์คแต่มันกลับยิงเข้าใส่ป้อมปราการอวกาศของ Crimson Fist ส่งผลให้ป้อมปราการและกองยานโดยรอบได้รับความเสียหายเป็นอย่างมาก มี Space Marine หลายร้อยตนต้องตายไปจากเหตุระเบิดในครั้งนี้ กองกำลัง Crimson Fist ทั้ง หก Company แตกพ่ายจากการรบในอวกาศ ซึ่งในขณะเดียวกันระบบป้องกันดวงดาวที่ล้มเหลวก็ทำให้พวกออร์คสามารถฝ่าแนวป้องกันเข้ามาได้ ซึ่งก็ได้เข้าปะทะกับกองกำลัง Crimson Fist ที่รอรับมืออยู่บนพื้นผิวดาว แต่ในตอนนั้นเหล่า Crimson Fist ที่รอดจากการรบบนอวกาศก็ลงมาเสริมทัพ นำโดย Chapter Master เปียโดคันทอร์ที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุผิดพลาดในการป้องกันดวงดาว ได้เข้ามาเสริมทัพให้กับกองกำลังป้องกันดวงดาว แต่เนื่องจากจำนวนที่แตกต่างกันเกินไป คานทอร์จึงตั้งใจที่จะยืนหยัดต่อสู้บนดาวเป็นครั้งสุดท้าย การรบกินเวลายาวนานกว่า สามร้อยยี่สิบแปดจุดเจ็ด ชั่วโมง หรือกว่า หนึ่ง ปีในการรบตั้งแต่เริ่มต้นขึ้น ในตอนนั้นกำลังเสริมก็ได้มาถึง เมื่อกองยานขนาดใหญ่ของ Imperium of Man ได้มาถึงที่ริน พร้อมกับกำลังเสริม Astra Militarum Space Marine และ Imperium Titan จำนวนมาก ได้เข้ามาเสริมกำลังรบให้กับเหล่า Crimson Fist และช่วยกันรบกับพวกออร์คจนได้รับชัยชนะ แต่แม้ว่าจะได้รับชัยชนะ แต่ความเสียหายที่เกิดขึ้นกับเหล่า Crimson Fist นั้นมีมากกว่า หกสิบ สิบเปอร์เซ็นต์ นอกจากนั้นพวกเขายังสูญเสีย Gene Seed ไปเป็นจำนวนมาก และผลจากการต่อสู้ในครั้งนี้ ส่งผลให้เหล่า Crimson Fist เกลียดชังพวกออร์คแบบเข้ากระดูกดำ ภายหลังสงครามใหญ่จบลง แต่การรบขนาดเล็กยังไม่จบ ทาง Imperium of Man รู้ดีอยู่แก่ใจว่าการต่อสู้และกำจัดพวกออร์คนั้นยากเพียงใด มีรายงานแจ้งมาว่ามีพวกออร์คกลุ่มใหม่กำลังซ่องสุมกำลังอยู่ภายในเทือกเขาเจเดนบนดาวริน ดังนั้น Chapter Master เพียโดคันทอร์จึงนำเหล่า Battle Brother ที่ยังรอดชีวิตเข้ากวาดล้างพวกออร์ค Warband ภายในเทือกเขาเจเดน แต่นั่นก็เป็นการรบที่ยากลำบาก เนื่องจากพวกออร์คเกิดใหม่ที่รวมตัวกันภายในเจเดนนั้นได้อาศัยหน้าผาและถ้ำเป็นป้อมปราการในการต่อสู้กับเหล่า Crimson Fist ขณะเดียวกันเหล่า Crimson Fist เองก็เหลือจำนวนไม่มาก และยุทโธปกรณ์ก็มีไม่เพียงพอ แถมยังถูกพวกออร์คล้อมเอาไว้ภายใน Traitor Gorge อีกด้วย แต่ถึงจะมีจำนวนน้อยกว่าถึงสองเท่า แต่เหล่า Crimson Fist ภายใต้การนำของ Chapter Master เพียโดคันทอร์ก็ได้ต่อสู้อย่างไม่คิดชีวิต แต่ก็ไม่อาจจะต่อกรกับกองกำลังออร์คที่โผล่ออกมาอย่างไม่หยุดยั้งได้ ถึงตอนนี้เหล่า Crimson Fist จึงต้องยอมแพ้และถอนกำลังออกจากแนวรบโดยยาน Thunderhawk แต่ว่าในตอนนั้นอยู่ๆก็มีสิ่งมีชีวิตประหลาดที่คาดว่าน่าจะเป็นสิ่งมีชีวิตพื้นถิ่นบนดาวริน มันได้ปรากฏตัวออกมาและเข้าจู่โจมพวกออร์คอย่างรวดเร็วและดุเดือด จนทำให้พวกออร์คหวาดกลัวและพยายามเอาชีวิตรอด ในตอนนั้นเหล่า Crimson Fist ต่างกู่ร้องอย่างบ้าคลั่งและเข้ากวาดล้างพวกออร์คตามคำสั่งใหม่ของ Chapter Master ทำให้พวกออร์คส่วนใหญ่ถูกฆ่าตายจนหมด และบางส่วนหนีออกจากดาวไปได้สำเร็จ ภายหลังการป้องกัน Homeworld แล้ว คันทอและผู้รอดชีวิตจึงกลับมาที่ฐานทัพ และพักรบเพื่อฟื้นฟูกองกำลังใหม่อีกครั้ง แต่พวกเขาก็ต้องพบเจอปัญหา เมื่อในกองทัพของพวกเขานั้นมีจำนวน Tex Marine และ Apothecary ที่น้อยกว่าที่ควรจะเป็น ดังนั้น Crimson Fist จึงเริ่มทำการเกณฑ์กำลังคนอีกครั้ง โดยได้ออกคำสั่งเกณฑ์กำลังพลจากทั้งภายในดาวริน และภายในโลกิ Sector จนได้รับกองกำลังกลับคืนมาจนเต็มทั้ง สิบ company อีกครั้ง ต่อมาเมื่อ Black Crusade ครั้งที่ สิบสาม ได้จบลง และเมื่อ The Great Rift ได้ปรากฏ ในตอนนั้นดาวรินได้ถูกโจมตีและถูกปกคลุมด้วย Warp Storm เมื่อกองกำลัง Chaos นำโดย Demon Prince แร็กซอได้นำกองกำลังเข้าจู่โจมดาวทำให้เหล่า Crimson Fist ต้องเผชิญหน้ากับศัตรูจำนวนมากกว่าตนเองหลายเท่า แต่ในตอนนั้นเป็นช่วงที่ Imperium of Man ได้ประกาศกฎอัยการศึก และเริ่มต้นมหาสงคราม Indomitus Crusade ทำให้ในตอนนั้นกองยาน Indomitus นำโดย Primarch โรเบเต้กิลลิมานได้มาถึงที่ริน พร้อมกับกองกำลัง Primaris Space Marine ที่ได้เข้ามาเสริมทัพให้กับกองกำลัง Crimson Fist และการรบก็จบลงด้วยชัยชนะของฝ่าย Imperium และเมื่อการรบในครั้งนี้จบลง เหล่า Crimson Fist ก็ได้รับเอา Primaris Space Marine เข้ามาประจำการในกองกำลังของพวกเขา แม้สมาชิกดั้งเดิมจะไม่ค่อยพอใจเหล่า Primaris Space Marine เท่าไหร่นักก็ตาม อย่างไรก็ตามภัยคุกคามจาก Demon Prince ได้จบลงไปแล้ว แต่สงครามครั้งใหม่ก็ได้เริ่มต้นขึ้น ภายในดาววิจิรัสได้เกิดสงครามครั้งใหญ่ขึ้น ซึ่งสงครามในครั้งนี้เป็นที่รู้จักกันในชื่อ War of the Beast ซึ่งในสงครามครั้งนี้ไม่ได้มีเพียงแค่ Crimson Fist เท่านั้น แต่ยังมี Space Marine อีกเป็นจำนวนมากที่ได้เข้าร่วมการรบในครั้งนี้ แต่ภายในสงครามครั้งใหม่นี้ก็ไม่ได้มีเพียงแค่ออร์คเท่านั้น แต่ยังมีพวก Genestealer Cult จำนวนมากที่ลุกฮือขึ้นมาจากภายใต้เงามืดของ Hive City โดยหากทุกท่านอยากรู้ว่าเหตุการณ์ต่อไปจากนี้จะเกิดอะไรขึ้นบ้าง แนะนำให้หาเล่มเสริมที่มีชื่อว่า Imperium Nihilus Vigilus Defy มาอ่านนะครับ และนี่คือเรื่องราวของ Crimson Fist Space Marine Chapter ทุกท่านคิดเห็นกันอย่างไร สามารถแสดงความคิดเห็นของคุณลงในช่องคอมเมนต์ได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณสำหรับการรับฟัง ขอบคุณครับ
คลิปนี้สนับสนุนโดย Legendary Wargame หากท่านอ่าน lore มากไปและอยากลงมา fight ในสนามรบ ขอเชิญที่ Legendary Wargames หากคุณกำลังตามหาโมเดลหรือนิยายใน Black Library และ community ดีๆ ของเหล่า player Warhammer ในไทย ขอเชิญที่ร้าน Legendary Wargame